ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสามกันนะครับผม สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเข้ามาดูกันเลย ในวันนี้ก็จะเป็นสภาพอากาศหมอกทึบนะครับ ช่วง ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบแปดถึง ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบแปด เรามาดูในเขตจับกันเลยครับ มาดูในเขตจับระดับต่ำกันเลยนะครับผม มาที่สภาพอากาศหมอกทึบโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ มาดูในเขตจับระดับสูงกันเลยนะครับ ลงมาสภาพอากาศหมอกทึบโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลยครับ ก็สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย